เก้าอาการเด็กติดจอสังเกตได้อย่างไร หมอขอแบ่งเป็นสามหมวดหมู่นะคะ หมวดแรกเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่แสดงออกมาค่ะ ข้อหนึ่งสังเกตง่ายๆเลยค่ะ มีความหงุดหงิดง่ายเมื่อถูกห้ามให้เล่นจอ เล่นจอห้ามปุ๊บหงุดหงิดเกรี้ยวกราด อันนี้คือที่เห็นชัดๆนะข้อหนึ่ง ข้อสองนะคะ ไม่สนใจกิจกรรมอื่นๆ การเล่นอื่นๆ เล่นบอร์ดเกมอะไรไม่สนใจทั้งสิ้น เล่นแต่จออย่างเดียว ข้อสาม ไม่ยอมออกไปกลางแจ้ง ปกติเด็กๆนะคะจะชอบวิ่งเล่นนอกบ้าน วิ่งในสวน วิ่งไล่จับ ขี่จักรยาน แต่ถ้าเด็กปฏิเสธที่ออกนอกบ้าน ขออยู่แต่ในบ้าน เพราะอะไรคะ ในบ้าน หนึ่งมีเน็ต สองมีจอ ข้อสี่ค่ะ เริ่มมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าว พูดคำหยาบคาย ทั้งที่ในบ้านก็ไม่มี เป็นเพราะน้องเริ่มเลียนแบบพฤติกรรมจากในจอค่ะ หมวดที่สองค่ะ ด้านสุขภาพ อันแรกคือ มีอาการปวดหัว ปวดตัว อ่อนเพลีย เป็นเพราะเขาใช้เวลากับจอมากเกินไป และขาดการเคลื่อนไหวค่ะ อันที่สอง มีปัญหาเรื่องการนอนหลับ ไม่ว่าจะนอนหลับยาก นอนดึก เพราะมัวแต่ดูจอ นี่ผ่านกี่ข้อแล้วคะ หกข้อนะคะ ของพฤติกรรมการติดจอ เป็นเรื่องของพัฒนาการแล้วค่ะ อันแรก มีพัฒนาการที่ช้าด้านภาษาและสังคม ภาษาคือพูดได้ช้า เนื่องจากถ้าเด็กเล่นจอแต่เล็กๆใช่ไหมคะ เขาไม่ได้เลียนแบบการพูดของผู้ใหญ่ จะพูดช้า สองสังคมก็คือน้องจะไม่เล่นกับเพื่อน เล่นกับเพื่อนไม่เป็น นะคะ นี่คือเรื่องของการด้านภาษาและสังคมที่ช้า ข้อที่แปดแล้วค่ะ เรื่องสมาธิสั้นค่ะ เพราะว่าจอจะกระตุ้นเด็กอย่างรวดเร็ว ทุกๆเวลาเด็กเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นการที่อยู่กับสังคมทั่วไปมันไม่ทันใจ อาการจะแสดงออกคล้ายๆสมาธิสั้น รวมถึงมีอาการคล้ายออทิสติก คือไม่สนใจสังคม ไม่สื่อสาร ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อเก้า สิ่งที่พ่อแม่กลัวนะคะ เด็กคือจะเรียนรู้ช้า ผลการเรียนตกค่ะ เราอย่ารอให้ถึงตอนนั้นนะคะ อย่าให้ถึงขั้นผลการเรียนตกและเรียนรู้ช้าเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น ถ้าเมื่อไหร่เริ่มสังเกตว่าน้องเริ่มมีการหงุดหงิดเมื่อถูกห้ามให้เล่นจอ เริ่มมีการความก้าวร้าว หยุดนะคะ แล้วก็ปิดเก็บจอซะ ถ้าทำไม่ได้พามาปรึกษาแพทย์นะคะ ทุกท่าน กรุณาแพทย์ทุกท่านสามารถช่วยเหลือได้